นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือก็ได้ ลงมือมือเทวดาพระในใจ หาพระเทศนาน วันนี้ไม่ได้มาเทศน์ เนี่ยโฆษกอาจารย์นคมบอกแล้ว มาพูดฟังเฉย พอคนที่มาเทศ อาจารย์โสภาสมโน ไม่สบาย ทีแรกคนสื่อสาร ฟังก็ตกใจ เขาบอกไม่มีใครแล้ววันนี้นิมนต์หลวงพ่อมาเอ้า แล้วหลวงพ่อโสภาล่ะ บอกหลวงพ่อโสภาไปแล้ว โอ้ยทำไมไปเร็วขนาดนั้น ไปนิพพานไปสวรรค์นั่นเลยไม่ใช่ออกจากวัดไปแล้วอ้าว ตกใจหมดเลย แล้วเขาบอกองค์อื่นก็ไปหมดแล้วมันอ้าวไปสวรรค์กันหมดแล้ว ตายนี่การสื่อสารนะ สุดท้ายก็เลยบอกว่า โมคณะอาจารย์นคมบอกเล่าเรื่องหลวงพ่อไปก็ได้ อันนี้ไม่ได้เทศเล่า เราสบายสบาย เพราะมาตั้งคำถาม เพื่อให้พวกเรา หาคำตอบ ทำไมบอกตั้งคำถามหาคำตอบเพราะว่าอันนี้คือชีวิต ชีวิตใดก็ตามที่มี มีแต่คำถามแต่ไม่มีคำตอบ เราเรียกว่าชีวิตมีปัญหา เพราะมันไม่มีคำตอบเหมือนชีวิตพวกเรานะ ที่เกิดมาแล้ว คำถามมันเกิดมาทำไม ถ้าถามคนไม่รู้จักกันเป็นเรื่องนะ เห็นหน้ากันเกิดมาทำไม เป็นเรื่อง แต่ถ้าคิดดีๆว่าเออจริงๆเราเราเกิดมาทำไม มันจะได้หาคำตอบ ก่อนอื่นก็เรื่องเล่าเล่า อย่างที่หมู่คณะว่า เล่าที่เรื่องพอไปมาก็ได้ ยิ่งเพิ่งไปมาสองครั้ง ไปอินโดนีเซียมาสองครั้ง ครั้งนี้เอาพระบรมสารีริกธาตุ ไปประดิษฐานที่อินโดนีเซีย เพราะว่าอินโดนี่ <coughs> ห่างหายจาก ศาสนาหมายถึงเถรวาทของพวกเรามาร่วมห้าร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยบุรพุทโธ ตอนนี้ก็เหลือแต่เจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ อื่นแทบไม่มีแล้ว นั่นก็เป็นเรื่องมหายานเขา ฝ่ายเถรวาท ของเราได้น้อย <coughs> ดังนั้นจึงเป็นที่ต้องการ ไปมาสองครั้งก็ได้ คติได้ข้อคิดหลายอย่างที่ โดยสะท้อนจากคำถาม ไปปีที่แล้วหลวงพ่อไป แค่สิบวัน ได้อยู่นาน จริงๆคนนิมนต์หลายปีแล้วแต่เห็นว่าครูอาจารย์ไปเยอะแล้ว ก็พาเขาปฏิบัติ สามวันเขาก็พาไปเที่ยวตามภาษาอีกขอเจ็ดวัน พอเป็นเรื่องเป็นราว วันละหกชั่วโมง เช้าสองชั่วโมงบ่ายสองชั่วโมง ค่ำสองชั่วโมงที่เหลือก็ยืนเดินนั่งเอาเอง สรุปที่หลักๆก็คือวันละหกชั่วโมง เจ็ดวัน ได้ผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันสุดท้าย วันสุดท้ายบอกวันนี้ขอสามอริยบถ ยืนเดินนั่ง ไม่ขอนอนนะวันนี้ ก็อยู่ด้วยกัน ในสามอริยบทอริยบทเนสชิกังคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้าย ว่า อานิสงส์ของเนสชิกังคะในตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ดีสมัยยุคของเราก็ดี สมัยพุทธกาลเนี่ยใครทำเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง สมัยพวกเราเนี่ย พระมหาเถระองค์ไหนที่ทำเป็นตัวอย่าง แต่จะเล่าตอนท้าย ตอนนี้เล่าถึงว่า ทำไมเขาสนใจสายเราคือสายปฏิบัติสายป่า เพราะว่าสายปฏิบัติเขารู้มาเยอะแล้ว ไม่ใช่เขามีความรู้รู้มาเยอะ จะเห็นได้จาก คำถามในทางปฏิบัติก็ตาม ในทางปริยัติก็ตาม จากปีที่แล้วคำถามเยอะ ก็ก่อนฝาก วันนี้ได้ข้อความก็ส่งข้อความมาที่หลวงพ่อ ไปปีที่แล้วบอกว่า ฝากต้นไม้ เอาไว้ปลูกที่อินโดนีเซีย สักต้นหนึ่ง เมื่อวานส่งข้อความมาบอกว่า ต้นไม้ที่หลวงพ่อให้ปลูกตอนนี้กำลังเจริญเติบโต โปรดน่าสนใจ ว่าต้นไม้ที่หลวงพ่อฝากให้ปลูกต้นอะไร แต่เขาตอบมาแล้วว่าตอนนี้กำลังเจริญเติบโต จะผลิดอกออกผลในอนาคต ก็แสดงว่าได้ผล หลังจากนั้นก็เป็นการเรื่องการถามตอบ การถามการตอบของเขานั้นคมมาก ต้องเหมือนคำถามธรรมดาตามพื้นๆล่าสุดก็ถามว่า เขามีเพื่อนสองคน คนหนึ่งเวลาทำทานเนี่ยพิธีพิถัน กุลีกุจอ ละเอียดถี่ถ้วนอีกคนหนึ่งยังไงก็ได้ เขาถามว่า จะให้เขาเนี่ยแนะนำเพื่อนเขาเนี่ยอย่างไร ถ้าเป็นพวกเราจะตอบเขาว่ายังไง ก็ตอบเขาว่า <coughs> อย่าโกรธกันนะถ้าตอบไม่ถูกใจ คำถามของโยมคือคนแรก คือพิถีพิถันคนละเอียด คนที่สองพูดง่ายคือหยาบ คือยังไงก็ได้แล้วเขาจะต้องทำยังไง อันนี้คือธรรมชาติของคนของมนุษย์ ถามว่าสองคนนั้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา คนหนึ่งละเอียดคนหนึ่งหยาบ คำตอบก็คือ ธรรมชาติของมนุษย์ของคนชอบไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเขา นั่นมันทุกข์ของคนอื่น ทุกข์ของสองคนไม่ใช่ทุกข์ของคนเราเลย พูดง่ายๆคือไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย แต่เราเอาทุกข์คนอื่นเขาไปแบก หรือว่าถ้าตอบอย่างนี้จะโกรธกันนะ แล้วก็เป็นคำถามที่ไม่ต้องตอบ หลายเรื่องลักษณะคำถามเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แม้ในทางปฏิบัติก็เช่นเดียวกันเช่น ปฏิบัติแล้ว ทำอย่างไร ถึงจะรู้วาระจิตของคนอื่น ก็ตอบไปว่า สมมติว่า โยมรู้วาระจิตคนอื่น อาจจะไม่หลุดพ้นเป็นคนธรรมดาแต่สมมติว่าเดินมาแล้วรู้ว่า คนนี้ ในอดีตชาติเป็นอริศัตรูกัน ฆ่าเราไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเราจะทำใจยังไงถ้าเรารู้ จะได้ประโยชน์อะไร ก็กลับมาที่เดิมถามว่า เราจะฟังใคร แม้แต่คำถามที่แรกเมื่อกี้ยังถามว่า ก็ต้องมาถามพระพุทธเจ้า กลับมาที่พระเจ้าจริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร พุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ แล้วก็ทุกข์ของตัวเองไม่ใช่ทุกข์ของคนอื่น เพราะนั้นถ้าเราเริ่มต้นที่พระพุทธเจ้ามีปัญหาอะไรก็ตามถามพระพุทธเจ้า คำว่าถามในที่นี้หมายถึงศึกษาแนวทางในการปฏิบัติ ของพระพุทธเจ้าพระองค์ดำรงชีวิตอยู่อย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไร นั่นคือพุทธังสรณังคัจฉามิอย่างแท้จริง อันนี้คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เขาสนใจในการปฏิบัติรวมถึงรูปแบบ ในการปฏิบัติ อะไรผิดอะไรถูก ตอบเขาว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก มันอยู่ที่เราชอบกับไม่ชอบ เปรียบเทียบให้เขาฟังง่ายๆเหมือนว่า เราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย เจ้าเดียวกันเนี่ยไปกินกันสามคน อีกคนหนึ่งกินแล้วมันบอกว่าอร่อย อีกคนหนึ่งกินบอก ไม่อร่อย คนหนึ่งกินบอกไปเฉยๆก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกัน ปรุงเหมือนกัน และทำไมสามคนตอบไม่เหมือนกัน และคำถามก็คือ จะโทษก๋วยเตี๋ยวหรือว่าโทษตัวเราเอง เราก็จะไปโทษก๋วยเตี๋ยว แถมไม่พอไปโทษร้านเขาอีกบอก ร้านนี้ไม่อร่อย เห็นไหม นี่คือความแตกต่างระหว่างที่เป็นสัญญา กับปัญญา ถ้าเราใช้แค่สัญญาคือความจำได้หมายรู้ ชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนี้จะอยู่ที่ชอบไม่ชอบ ส่วนที่เป็นเฉยๆคือวางอารมณ์ได้มันไม่มีทั้งทั้งที่เวทนามีสามอย่าง คือสุขะคือชอบนั่นแหละ ทุกขะคือไม่ชอบ อุเบกขะคือเฉยๆคือวาง วางทั้งชอบและไม่ชอบนะ แต่เราทำไม่ได้ เพราะนั้น ส่วนใหญ่แล้วพวกเรามักจะโทษปัจจัยภายนอกอยากรู้เรื่องคนอื่นคนนั้นคนนี้คนโน้นเป็นยังไงอยากรู้หมด แต่ตัวเราเองเราไม่อยากรู้ไม่ค่อยสนใจ คือไม่เห็นตัวเอง เพราะนั้นพระพุทธเจ้าถาม พระเฒ่าวัคคีทั้งสามสิบคนนั้นที่แสวงหาผู้หญิงจะถามจะแสวงหาผู้หญิงหรือหาตัวเอง ก็งงว่ากำลังจะตามหาผู้หญิงอยู่ ก็บอกแสวงหาตัวเอง อันนี้คือพระพุทธเจ้า เป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าถาม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็นเครื่องอุทาหรณ์สอนใจเรา ได้ทุกเรื่อง อันนี้คือเกร็ดเล็กน้อยที่ พยายามที่จะเล่าสู่เราให้ฟัง และอีกหลายเรื่องที่เป็นอุปมาอุปไมยและสามารถที่จะ บอกกล่าวเล่าการสอน ตัวเราเองได้ อย่างเช่นวันนี้กำลังแตกวุ่นอยู่เนี่ยแมงเม่าเนี่ย โบราณต้องบอกท่านแสดงฝนกำลังจะตก พูดถึงฝนตกนี่ <coughs> ถ้าเราเราคิดให้เป็นธรรมะเนี่ย เราคิดอย่างไรที่ให้เป็นธรรมะ ธรรมะมีสองอย่างคือสายสัญญากับสายปัญญา ถ้าสายสัญญาคือความจำได้หมายรู้ แล้วทำยังไงที่ให้เป็นปัญญา หลวงพ่อก็จะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ สมมติว่าตอนนี้ฝนตก หรือแดดออกแล้วแต่ พวกเรานั่งอยู่ข้างนอก ฝนตกมาก็โดนฝน แดดมาก็โดนแดด คำถามคือ ทำไมเราโดนฝนโดนแดด เพราะเราไปตากฝนตากแดดเอง แต่ถ้าไม่อยากให้ตากโดนฝนโดนแดดเราก็หาที่หลบ หาที่อยู่กุฏิบ้านช่องห้องหอเนี่ย เราก็ไม่โดนแดดไม่โดนฝน จิตของเราก็เหมือนกัน มันอยู่ในบ้านแท้ๆเอาไปตากแดดเอาไปตากฝนใช่ไหม แล้วก็ไปโทษฝนโทษแดด ว่าโอ้ฝนมันตก แดดมันร้อน มันธรรมชาติธรรมชาตะเกิดเองเป็นเองนั่นคือธรรมะ ทำอย่างไรเราจึงไม่ให้ฝนตกโดนฝนโดนแดดเราก็หาที่หลบ ใจเราก็เหมือนกันก็เหมือนกับบ้าน เราเอาใจไปไว้ข้างนอก มันไปโดนแดดโดนฝนแล้วจะไปโทษใครเราจะไปโทษแดดโทษฝนไม่ได้ ถ้าที่บอกว่าให้เอาสติมาอยู่กับร่างกายคือบ้าน มันจะไม่ไปโดนแดดโดนฝน เรื่องเหล่านี้เขาเรียกนี่คือปัญญา ส่วนสัญญาคือความจำได้หมายรู้ก็คือโดนแดดโดนฝนนั่นคือสัญญา ส่วนใหญ่เราเราใช้ชีวิตทั้งชีวิตคืออาศัยสัญญา เช่นคนเรียนดีเรียนเก่งก็บอกปัญญาดี จริงๆแล้วสัญญามันดี ปัญญาไม่ดี ถ้ามีปัญญาคงไม่เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นที่เราปฏิบัติเนี่ย ต้องการให้เกิดสองคำคือสติและก็ตามด้วยปัญญา เราจึงเรียกว่าสติปัญญา ถ้าสองคำสองอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราแล้ว ทุกคนถ้ามีสติปัญญาคุ้มครองดูแลรักษากายวาจาใจของตัวเองได้ คนนั้นคือคนที่สุดยอดคนนั้นที่คนได้รับการฝึกรับการฝึกแล้ว ย้อนกลับมาที่หลวงปู่เราอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ไปอินโดนีเซียก่อนที่ท่านจะมรณภาพ มาเยี่ยมท่านครั้งสุดท้าย แต่ปรากฏว่า ท่านไม่คุยแล้ว พยายามที่จะงด ทุกอย่างที่เป็นปัจจัยสี่ ให้มันลดลงงดลงทุกอย่าง งดทั้งอาหาร การกินที่อยู่ใช้ยารักษาโรคงดปฏิเสธการรักษาคือปัจจัยสี่นั่นเอง ก็แปลว่าข้างในมันแย่แล้ว ข้างในเวทนามันกล้า เวทนาบีบคั้น จิตมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็อยู่กับร่างกายอยู่กับบ้านนี้ไม่ได้มันพร้อมที่จะดีดออกข้างนอก เพราะฉะนั้นในคำไว้อะไรของหลวงพ่อที่เขียนไว้ถึงหลวงปู่ จะพูดถึงสี่คำคือ เกิดแก่เจ็บตาย กระบวนการของชีวิตเรามีแค่นี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอิทธิพลในการเกิดแก่เจ็บตายก็คือ เริ่มต้นจาก เรียกว่าชีวิต คำแรกก็คือชีวิต ชีวิตจะแล้ว มีจิต อย่างพวกเราจิตครอบงำ จิตครอง ชีวิตจิตกรรมมีการกระทำ ว่าจะไปทำดีหรือทำไม่ดีก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็ได้แค่สาม สาม สามคำนี่แหละกับชีวิตเราชีวิตจิตกรรม ส่วนผู้ปฏิบัติ ท่านจะต่อยอดจากนั้น ก็คือธรรมะ ธรรมะหมายถึงธรรมะสังเวช ธรรมะเสร็จแล้วต้องเป็นความสังเวชธรรมะปัญญา ความสังเวชเกิดขึ้นแล้ว วิราคะ คือการยินดี ในกามถ้าพูดง่ายๆการสำรอกกามออก วิราคะสันติความสงบนิพพาน อันนี้คือขั้นตอนของผู้ปฏิบัติ สำหรับคนไม่ปฏิบัติมันก็มีแค่ชีวิตเหมือนพวกเราชีวิตทั่วไปมีจิตครองร่างและมีการกระทำแค่นี้ จบด้วยการกระทำคือกรรมนั่นแหละ อันนี้คือขั้นตอนและกระบวนการของชีวิตของเราแต่หลวงปู่ของเราไม่ใช่อย่างนั้น ท่านไปต่อตามขั้นตอนชีวิตจิตกรรมมีธรรมะ ธรรมะยังไม่ว่าธรรมะปัญญาธรรมะสังเวชเกิดขึ้น จนวิราคะ ซึ่งก็คือเกิดขึ้นไม่นาน ไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นหมายความว่าหลวงปู่หมดสิ้น จากอาสวะนี้ หลังจากย้อนไปในไม่กี่ปี เท่าที่ท่านเล่า ก็คือท่านหมดแล้ว คือวิราคะสันตินิพพาน อันนี้เกิดจากท่านเราเอง ว่าอันนี้เป็นกรณีศึกษาว่าพวกเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราโมแต่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ไม่รักษาจิต เราก็ไม่ได้ไม่ดูแลการกระทำของตัวเอง ชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนี้สุดท้ายมันก็เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ตายแล้วมันไม่ใช่แค่จบแค่ตาย อาตมายังเขียนไว้ต่อว่า จิตของปุถุชน เกิดมาเพื่อตาย แต่จิตของพระอริยะนั้นเกิดมาเพื่อไม่ตายเพื่อดับ นี่คือข้อแตกต่าง ดูพระพุทธเจ้าเป็นหลักพุทธังสรณังคัจฉามิ พระเจ้าไม่ได้เกิดอย่าง พวกเรานะเกิดครั้งแรกก็เปิดเป็นคนเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ เรียกว่าทวิชาติเกิดสองครั้งเกิดครั้งที่สองไม่ได้เกิดเพื่อตายแล้ว เกิดในทางศาสนาเรียกว่าตรัสรู้เกิดในทางธรรม ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเกิดเพื่อตาย ที่เราบอกว่าเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว ที่เราพยายามพูดติดปาก แต่สำหรับนักปฏิบัติแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างที่เรา ไม่ได้เกิดเพื่อตายอย่างเราเกิดเพื่อไม่ตาย อันนี้คือข้อแตกต่าง เพราะนั้นดูวาระสุดท้ายของหลวงปู่ของพวกเรา ว่า ท่านใช้ชีวิตอย่างไรท่านกำหนดอย่างไร เราให้ฟังนิดหนึ่งว่า ในสมัยพุทธกาล ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพาน ลมหายใจสุดท้าย ก่อนจิตจะออกจากร่าง สำหรับพระอริยะ พระอรหันต์แล้วท่านไม่สงสัย แต่ปุถุชนที่อยู่ในนั้นคือพระปุถุชน สงสัยว่าขณะนี้ จิตของพระองค์เป็นอย่างไร บุคคลที่บอกได้คนเดียว ในนั้นที่ชำนาญเรื่องฌาน วันที่แล้วอาจารย์สังคมได้ได้เอ่ยถึง ท่านนี้ คือท่านอนุรุทธะ อาจารย์สังคมได้เอ่ยถึงก็เลยต่อยอดนิดนึง ว่าท่านอนุรุทธะเนี่ย เป็นบุคคลที่ ใช้ชีวิตอยู่ โดยเนสัชชิกังคะ จนอายุหนึ่งร้อยสี่สิบปี และเป็นผู้ชำนาญในเรื่องฌาน แล้วก็ดูดูว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าวาระจิตของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ท่านก็บอกว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าเข้าฌานรูปฌาน ที่หนึ่งออกจากรูปฌานที่หนึ่งเข้ารูปฌานที่สอง สามสี่ออกจากรูปฌานเข้าอารูปฌาน ออกจากอรูปฌานสี่ จนสุดท้ายเข้าออกถอยเข้าถอยออกจนสุดท้ายวางทั้ง รูปฌานและอรูปฌานคือไม่ติดในรูปนั่นเอง รูปหยาบไม่ต้องพูดถึงรูปละเอียดคือรูปในรูปที่ติดอยู่ในองค์ฌานนั้นสุดท้ายท่านก็ปล่อยทั้งสองอย่าง จนเข้าพระนิพพาน ย้อนกลับมาดูหลวงปู่ของพวกเรา ว่าก่อน ที่ หลังจากพระเนรเจริญพุทธมนต์แล้ว ก็เหมือนกับมาน้ำลาพวกเราแล้วจะแต่กลับไปกุฏิ ท่านก็อยู่ในสภาพอย่างนี้จากลมหายใจยาวๆลมหายใจสั้นนั่นก็แปลท่านกำลังกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก สุดท้ายก็ปล่อย คือปล่อยลมก็คือตายพูดง่ายๆจิตก็ออกจากร่าง อันนี้คือหลวงปู่ของพวกเราเหมือนสมัยพุทธกาลเป๊ะเลย พูดถึงเนสชีกังคะในยุคของพวกเราที่ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของเราคือภาคเหนือของเราคือหลวงปู่เกษม เป็นเนสชีกังคะสุสานไตรลักษณ์ ทางใต้ก็หลวงปู่เปื้องปุญญวันโตอยู่ได้ตั้งเก้าสิบปีนะ ใครบอกว่าเนสชีกังคะอายุสั้น เข้าใจผิด เพราะนั้นการเนสชีกังคะถามพระเจ้าสรรเสริญมันก็ไม่ได้สรรเสริญ แล้วแต่ปฏิปทาแต่ถ้าทำได้บางครั้งบางคราวก็ดี จะได้รู้จักว่าอิริยาบถที่เราใช้อยู่ ที่การปฏิบัติ คือใช้ในหมายความว่าใช้เคลื่อนไหวไปมาในการปฏิบัติ คืออิริยาบถทั้งสี่คือยืน เดินนั่งและก็นอน ถามว่าสี่อิริยาบถเนี้ย พวกเราใช้อิริยาบถไหนมากที่สุด นอน นอนมาละกี่ชั่วโมง ยืนนี่ น้อย นั่งก็ถือว่านานเดินก็ถือว่านานแต่นานที่สุดคือนอน แต่ อิริยาบถนอนเป็นอิริยาบถที่ไม่ก่อเกิดบุญบาปใดๆเลย มีเพียงแต่กายมันได้พักจิตไม่ได้พัก แต่จิตมันก็ยังทำงานอยู่ มันใช้รูปละเอียด ที่เรียกว่ารูปฌานนั่นแหละ จึงมาในรูปแบบของความฝันจะเรียกว่านิมิต ถ้านอนก็เรียกว่าฝันถ้านั่งสมาธิก็เรียกว่านิมิต นอนนั้นเราไม่มีสติแต่เวลานั่งมีนิมิตมันมีสตินี่คือข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างระหว่างคนหลับกับคนนอนไม่หลับเพราะนั้นจึงนิยมมาให้เรานั่งลองในสมาธิอยู่ เพราะเรานอนมาเยอะแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่ได้นอน เหมือนหลวงปู่ตอนนี้ นอนยาวแล้ว และทุกวันก็คือ ไม่มีวันไหนที่เราไม่เคยนอนแต่พูดขึ้นมาคือ ไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่ใช้ไอ้บทที่คนตายกับชีวิตประจำวันแต่เราไม่เรียกอย่างนั้น ซึ่งคือไอ้บทนอนนั่นแหละ พอนอนแล้วตาทำหน้าที่ไม่ได้หูทำหน้าที่ไม่ได้ปากทำหน้าที่ไม่ได้ ไม่เป็นคุณไม่เป็นโทษกับใครเลย เพราะนั้นหลวงปู่จะสอนพวกเราจนวาระสุดท้าย ของชีวิตว่าฝากพวกเราทุกคนอยู่มา ตั้งแต่ เกิดจนถึงอายุเราถ้านับโดยประมาณหลวงปู่ก็อายุได้แปดสิบเจ็ด หรือแปดสิบหกตันย่างเข้าแปดสิบเจ็ด แต่ว่าเป็น แปดสิบเจ็ดปีที่มีคุณภาพ เป็นจุดที่ไม่เหมือนกับพวกเราเหมือนกับทุกคนทั่วไป เพราะนั้นเราควรเอาหลวงปู่เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ ในการปฏิบัติในการใช้ชีวิต โดยการน้อมนำเอา พระธรรมคำสอนขององค์ท่าน อะไรก็ได้ที่เราจำได้เช่นหลวงปู่บอกว่า ใครบอกว่าแก่ตัวแล้วจะสบาย พวกเราเคยได้ยินปู่ไหม พวกเราว่าจริงไหม แก่ตัวแล้วสบายไหม อันนี้คือ นำธรรมสั้นๆถ้าที่อาตมาจำได้หลวงปู่เล่าฟังเสมอ เพียงแค่ไม่กี่ประโยคของเดียวเดียวกันถ้าเราโอปนายโกน้อมเข้ามานั้นเป็นธรรมะนะ ก็จะเป็นคำสอนที่สอนเราได้ สมาธิเป็นตัวชี้นำชี้แนะของพวกเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นับวัน ที่มีพรรษาอายุยืนยาวคือรัตติกาล รัตตัญญูเริ่มจะน้อยลงน้อยลงเอาแค่ปัจจุบัน เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ น้อยมากแล้ว ตัวเลือกเราน้อยมากถ้าเรายังประมาทมัวเมา ในชีวิตในวัย ยังไม่เริ่มต้นสักที จะมัวโทษปัจจัยภายนอก อย่ามัวแต่ดูแต่คนอื่น ไม่ดูตัวเอง อ่านกลับตัวเอง หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังเสมอไฟฉายเนี่ย ถ้าเราเอาไปส่องข้างนอก มันก็เห็นแต่คนอื่นเนี่ยเห็นหมดคนนั้นดีคนนี้ชั่ว แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย แต่ถ้าเอาไฟฉายนั้นหันกลับมา มันจะเห็นตัวเอง นั่นคือการปฏิบัติ เราปฏิบัติเมื่อไหร่เราก็จะเห็นตัวเราเองเห็นความดีความไม่ดีของตัวเองแล้วแก้ไขปรับปรุงพัฒนา จึงชื่อว่าจะได้ประโยชน์ถ้ามัวแต่เอาไฟฉายนี่ไปส่องดูคนนั้นคนนี้คนโน้นแต่ถ้ามัน มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเขาจะสุขเขาจะทุกข์เขาจะรวยเขาจะจน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่เราเอาไปฝากชีวิตไว้กับคนอื่น ซึ่งมันผิดหลักการ ก็ฝากพวกเราทุกคนในฐานะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ ก็คิดว่าวันนี้เรื่องเล่าก็ดีฝากคำเกร็ดทำนิดหน่อยดีคงจะเป็นสาระเป็นประโยชน์เป็นแก่น ที่จะน้อมนำสู่ชีวิตเราไปสู่ ความดีงามที่สมดังที่หลวงปู่ฝากเอาไว้ ขอความดีที่เราทำทั้งหมดทั้งปวงนี้ จงเป็นพลวปัจจัย น้อมนำส่งเราทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญ และจงถึงแก่ บรรพบุรุษของพวกเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหมด ขอให้ท่านเหล่านั้น จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ การแสดง การอธิบาย การปาฐกถาธรรมในวันนี้ก็สมควรสมมติยุติลงเพียงเท่านี้
สาธุ